เอาใจแฟนบอลชาว Real Madrid ทุกคนด้วยนะครับผมกับเก้าอี้เกมมิ่งสุดฮิตฮอตดีไซน์สวยงามกับตัวนี้เลยครับ Tesoro Real Madrid Gaming Chair นะครับผม ก็มาดูกันที่ลักษณะภายนอกของเขากันก่อนนะครับ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยทำออกมาได้จัดว่าแจ่มมากๆนะฮะ ด้วยความที่เป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นะครับโลโก้ Real Madrid ติดบนหมอนแบบนี้ด้วยนะฮะ และยังไม่พอครับ มีตัวอักษร 1902 นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขบ่งบอกถึงปีก่อตั้งสโมสรของตัว Real Madrid นั่นเอง ในส่วนของสีแถบนะครับที่เป็นแดงเหลืองน้ำเงินแบบนี้นะฮะ ซึ่งดึง element สีเนี่ยมาจากตัวโลโก้สโมสรนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยน้ำเงินนะครับก็เอามาจากตรงนี้สีเหลืองนะครับก็เป็นแถบนี้ส่วนสีแดงก็มาจากตัวมงกุฎนั่นเองนะครับผมก็โดยรวมจัดได้ว่าดีไซน์ออกมาได้ตอบโจทย์และสวยมากๆจริงๆฮะส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การปรับขึ้นลงนะครับอันนี้คือการปรับขึ้นนะครับขึ้นสุดได้ประมาณนี้เลยส่วนลงนะครับก็จะลงอยู่ได้ที่ประมาณนี้ไม่ได้ขึ้นสูงและลงสูงจนเกินไปนะครับผมในส่วนของการปรับพนักพิงนะครับพนักพิงเนี่ยสามารถที่จะปรับเอียงได้ถึง 150 องศาเลยนะครับทุกคนแบบนี้เลยก็คือนอนได้เลยนะครับฟังก์ชันต่อไปนะครับผมจะเป็นพนักพิงแขนนะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาออกแบบและดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์สรีรศาสตร์ของทุกๆคนเลยนะโดยที่พนักพิงของเขานะครับผมจะสามารถปรับขึ้นและปรับลงได้แบบนี้เลยนะครับก็รองรับตามความยาวของแขนเรานั่นเองนะครับผมรวมถึงตัวพนักพิงเนี่ยยังไม่พอนะครับสามารถหมุนนะครับผมทำความเอียงได้ถึง3ทิศทางจะไปทางซ้ายก็ได้ตรงกลางตรงขวาแบบนี้นะครับผมพนักพิงตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้ง่ายๆนะครับโดยการกดสวิตช์ที่อยู่ข้างใต้นี้นะครับกดดันขึ้นมานะครับแล้วกดผลักลงไปแค่นี้เลยนะครับวัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยจัดได้ว่าพรีเมียมมากๆนะฮะตัววัสดุของเขานะครับผมมาดูกันที่พนักพิงในส่วนของตรงนี้หมดทั้งหมดเลยนะทำจากหนัง PU นะครับหรือหนังสังเคราะห์นั่นเองหนังสังเคราะห์เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำจากหนังสังเคราะห์แบบคุณภาพสูงด้วยนะครับทุกคนในส่วนของการเย็บนะครับผมทุกคนจะสังเกตนะว่ามันจะมีรอยเย็บอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเขาทำได้ออกมาปราณีตมากๆนะครับเป็นการเย็บถักแบบทาทามินั่นเองนะครับผมใครที่รู้จักแบบทาทามิก็ลองไป search ดูในข้อมูลได้นะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะของการถักแบบพิเศษนั่นเองมาดูในส่วนโครงสร้างอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวล้อของเขานะครับทำจากพลาสติก ABS นะครับมีความแข็งแรงทนทานและรับน้ำหนักได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับรับประกันว่าไม่พังแน่นอนสำหรับตัวล้อส่วนโครงสร้างอื่นๆนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ตัวข้างล่างนะครับจนถึงโครงสร้างภายในทั้งหมดที่เป็นเหล็กนะครับก็แข็งแรงทนทานเช่นกันซึ่งเขาทำจากวัสดุอย่างดีเลยนะครับโดยรวมนะครับตัวเก้าอี้นี้รองรับน้ำหนักได้ถึง120 กิโลกรัมเลยฮะส่วนเรื่องความสบายในการนั่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งและ test ให้ดูกันเลยนะฮะใส่แรงไปเลยนะครับแบบนี้โอเค พอนั่งลงไปแล้วนะครับผมให้ความรู้สึกว่าสบายมากๆนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับเขาตอบโจทย์มาเพื่อสรีระของร่างกายเราเลย จะนั่งเล่นเกมเนี่ยหลาย ๆ ชั่วโมงก็ทำได้ไม่เมื่อยแน่นอน ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้เก้าอี้ธีม Real Madrid เฟี้ยวๆสีขาวๆแบบนี้ ราคาเป็นมิตรภาพมาก ๆ แค่ 2,990 บาทเท่านั้น ถ้าแลกกับฟังก์ชันที่ได้รับถือว่าคุ้มสุด ๆ เลยฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้เก้าอี้เฟี้ยวๆแบบนี้ ติดต่อได้ที่ Nextstep Reborn ได้เลยครับผม